มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน หงาคาราวานจวบแรง ผู้นำไม่เดียงสาอาจนำประเทศสู่วิกฤตครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุรชัยจันทิมาธร หรือหงาคาราวาน ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ชื่อสุรชัยจันทิมาธร ที่แสดงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์บริเวณชายแดนของประเทศ โดยใช้ถ้อยคำเชิงเปรียบเปรยว่า อวิชชาชายแดนแสนวิตก เมื่อนายกหน่อไผ่ไม่เดียงสา ตะโกนผ่านรั้วบ้านกันไปมา จะนำพาอาเพศเหตุสงคราม ข้อความดังกล่าวสื่อถึงความไม่พอใจและกังวลต่อผู้นำรัฐบาล ที่หงาคาราวานมองว่าขาดวิสัยทัศน์ในการจัดการกับปัญหาชายแดน เนื่องจากยังไร้เดียงสาไม่มีประสบการณ์ ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงถึงขั้นเกิดสงครามได้ในอนาคตครับ ทั้งนี้โพสต์ของหงาคาราวานได้รับความสนใจจากผู้ติดตามเป็นจำนวนมากครับ และเกิดการแสดงความคิดเห็นหลากหลายถึงประเด็นดังกล่าวครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ